การสร้างพระพุทธพรชัยมงคลมุนีทั้งสี่ทิศ เราได้เริ่มสร้างที่วัดบ้านหลักศิลาอำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ เมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถือว่าเป็นองค์แรก ที่ได้สร้างพระใหญ่หน้าตักสิบห้าศอก โดยท่านท่านอาจารย์แก้ว วัดพุทธโมกข์อำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนคร การทำพิธีในครั้งแรกนั้นปรากฏการณ์พิเศษคือพระอาทิตย์ทรงกฎ ในระหว่างที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ถือว่าเป็นประตูทิศตะวันออก และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พุทธรูปองค์นี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ประเทศ ได้สร้าง นับว่าเป็นองค์ที่หนึ่ง ต่อมาก็ได้เริ่มสร้าง อีกองค์ที่สองประตูทิศใต้ที่วัดแหลมสนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร โดยเริ่มสร้างในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เช่นกัน ได้มีปรากฏการณ์พิเศษคือ พระอาทิตย์ทรงกฎในวันวางศิลาฤกษ์ แล้วก็ปรากฏ อีกครั้งหนึ่งวันฉลอง ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สำหรับพุทธรูป ประจำประตูทิศใต้ของประเทศนั้นก็ได้สร้างเพื่อ น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสที่พระองค์ ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ภาพนี้เป็นการถ่ายภาพในวันที่ในคืนที่ฉลอง องค์พระเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็มีคณะของโยมแดงเป็นศรี ชื่อว่าลูกนัดได้ถ่ายภาพ ได้มีดวงเป็นวงกลมมากมายในบริเวณ ที่ได้ กระทำพิธีเวียนเทียน ในคราวครั้งนั้น ซึ่งปรากฏการณ์นี้คล้ายๆกับที่วัดเขาดินเหนือเช่นกัน ต่อมา ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย สี่สิบแปด หลังจากสร้างพระที่หลังสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาสร้างองค์ที่สามประจำทิศตะวันตกของประเทศกัน ที่วัดเขาดินเหนืออำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ในขณะที่เทองค์พระอยู่ที่ บนวัดเขาดินเหนือนี้ก็ คุณหมอน้อยซึ่งเป็นคนละลายที่ได้ ถ่ายที่ วัดแหลมสน หมอน้อยก็ได้ถ่ายภาพได้หลายภาพที่ปรากฏการณ์คล้ายๆ เช่นเดียวกันกับที่ วัดแหลมสน นี่เป็นขณะที่เทองค์พระอยู่ เราจะเห็นว่ามีหลายภาพด้วยกัน ที่เป็นปรากฏการณ์พิเศษเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นที่อัศจรรย์อย่างยิ่ง และแล้วการสร้าง ที่อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเราก็สร้างได้สำเร็จ ลุล่วงด้วยดี ในขณะที่ ยังไม่ได้ทาสีองค์พระก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปสร้างที่ วัดสิริเกตคีรีอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย เป็นประตูทิศเหนือของประเทศ เป็นพระพุทธรูปที่ อยู่บนเนินเขา เดิมก็มีพระพุทธรูป อยู่องค์หนึ่ง ที่เราก็ได้สร้าง คล่อมเอาไว้อยู่บนเนินเขาสวยงามมาก นับว่าเป็นพระพุทธรูป ทรงพระนามว่าพระพุทธพรชัยมงคลมุนี สร้างในลักษณะ ทั้งสี่ทิศ คือเป็นองค์สีขาวเหมือนแก้วหรือหยก แล้วก็นั่งอยู่โบกประทับนั่งอยู่บนดอกบัวทองเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้กราบไหว้ เพื่อคุ้มครองป้องกัน อันตรายของประเทศ ให้มีความตั้งมั่นอยู่ในพุทธศาสนาเป็นอาณาเขต ตลอด ห้าพัน ปี ต่อไป จึงขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลมาตั้งแต่ต้นจนกระทั่งบัดนี้ งาน TamroiPhrabuddhabat ก็ได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยลงด้วยดี เราก็สร้างพระพุทธรูปไว้ครบ หน้าตักรวมแล้วหกสิบศอก เท่ากับหกสิบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองราชย์ เราก็ได้สร้างกุศลผลบุญไว้อย่างมหาศาล พระนามของพระองค์นั้นก็เพื่อที่ประสิทธิ์ประสาทพร ซึ่งเป็น ชื่อของกรมหลวงชุมพรอีกด้วย ส่วนชัยมงคลก็เป็นสิริมงคลเพื่อความชัยชนะ ในที่ทั้งปวง แล้วก็สร้างเอาไว้ตั้งชื่อไว้ เป็นอนุสรณ์ เพื่อเป็นพรชัยมงคล แก่ทุกท่าน
ก็ขอเชิญญาติโยมร่วม
นี่เราก็สร้างวัดพระล่วงหรือวัดสิริเกศคีรี ที่สมเด็จพระเทพได้ทรงตั้งไว้ให้ชื่อเป็นมงคล
รวมความแล้วเราก็ได้สร้างพระ
ได้ฝังลูกนิมิตเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
รูปหน้าตักหก
ได้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี
สอง
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ก็ขออนุโมทนาญาติโยม
จนถึงสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ได้ร่วม
เราก็ได้สร้างพระอุโบสถ
ไม่ จะไปนั่นเอง
ได้สร้าง
บางที
ศาลาหลวงพ่อพระราชพรหมยาน
รู้ว่า
ได้สร้างพระจุฬามุนีเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกอย่างทุกประการ
ญาติโยมทั้งหลาย
นี่เป็นด้านใบได นาค ของพระจุฬามุนี ภายในเป็นที่ประดิษฐาน พุทธรูป ยืนปางประทับรอยพระบาทเป็นสมเด็จองค์ปฐม ในภาพนี้ก็มี <coughs> ผู้บันทึกภาพ ได้จะมีแสง พุ่งมาทางด้านขวามือซึ่งไม่ใช่แสงสปอตไลท์ สมเด็จองค์ปฐม ปางประทับรอยพระบาทนี้ <coughs> เราสร้างองค์แรก ที่เกาะแก้วพิสดารจังหวัดภูเก็ต เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็มาสร้างที่ วัดพระล่วงจังหวัดสุโขทัยเป็นองค์ที่สอง ขนาดหน้าตักสูง เก้าศอกนะ ในสมัยก่อนนั้นก็ <coughs> ต้นไม้ยังไม่สูงใหญ่นักเราก็จะเห็นพระจุฬามุนีได้ ชัดเจน ส่วนด้านล่างพระจุฬามุนีแล้วก็สร้างมณฑป ท่านพ่อพ่อพระร่วงโรจนฤทธิ์ เราก็ได้ทำพิธี เททองไปเช่นเดียวกัน ภาพนี้ก็มีคนที่เขาถ่ายได้ สมเด็จองค์ปฐมประทับพระบาทก็มีแสงพุ่งมานี่ก็ ที่องค์พระล่วงก็มีแสงพุ่งลงมาเหมือนฉัตรเหมือนกันเป็นแสงรุ้งสวยงามมาก เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน นี่เราขยายภาพให้เห็นแสงรุ้งพุ่งครอบมาเป็นชั้นๆ กระจายครอบพระเศียรท่านด้วย นี่ก็เป็นมณฑปของ ท่านแม่พระนางวิสุทธิเทวี อัครมเหสี เราสร้างในลักษณะที่เป็นกระเบื้องโมเสสสีมุกสวยงามเช่นเดียวกันกับพระจุฬามุนี แล้วเราก็ได้ทำพิธีหล่อพระรูปท่าน พร้อมๆกันทั้งสองพระองค์ อันนี้ก็ แพรวก็ได้ ทำภาพของท่าน <coughs> ทั้งสองมา <coughs> คู่กัน ไว้สำหรับ ให้ท่านทั้งหลายได้บูชาแล้วก็ โยมอีทก็กำลังให้ช่าง มาถ่ายภาพทำอยู่คิดว่าคงจะได้ไปบูชากันทั่วไป ต่อจากนั้นเราก็ได้มาสร้างพระโบสถ สองชั้น คือด้านล่างก็เป็น ศาลา พระราชพรหมยาน นี่เรายังสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ปิดกระเบื้องโมเสส โดยการอนุเคราะห์ของคุณพิชัย แห่งโรงงานคอตโต้นะ ด้านบนพระโบสถเราก็สร้างมณฑปเล็กๆทั้งสี่ทิศ เป็นที่ประดิษฐานของพระปัจเจกพุทธเจ้าอยู่ซุ้มซุ้มทิศหนึ่ง ก็มีรูป ยืนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานด้วย นี่อีกทิศหนึ่งก็เป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ปาน ด้านข้างของพระจุฬามณีแล้วก็อัญเชิญท้าวมหาราชทั้งสี่ ประจำทิศ แต่ละทิศอีกด้วย ด้านในพระโบสถ แล้วก็ได้สร้าง สมเด็จองค์ปฐม ทรงเครื่องจักรพรรดิ เราได้ทำพิธี เททองก็มีรุ้งแสงรุ้งปรากฏขึ้นด้วย ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก หลังจากนั้นก็ได้ ปิดทองทำพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ยก พระมงกุฎขึ้นครอบ อย่างสวยงามมาก ภายในพระโบสถนี้ก็มีพระอัครสาวกทั้งสองทรงเครื่อง ได้ประดับเพชร ได้ประดับกระจก ทั้งองค์ พระพุทธรูปแล้วก็ซุ้มทั้งสี่ทิศอย่างสวยสดงดงามมาก
ประการมาเมื่อรื้อไม้นั่งร้านออกมาแล้วเห็นว่า สดงดงามได้เต็มตา เต็มใจของเรา
ก็เป็นที่ประทับใจของท่านทั้งหลายที่ได้มาเห็นได้เข้ามาในพระภายในพระอุโบสถ ซึ่งได้ปูพื้นด้วยไม้สัก
ก็มีเพื่อนพระภิกษุสงฆ์ก็มาร่วมกัน
ต่อมานี่ก็
หลายรูปด้วยกัน
ท่านพระครูประหลัดอนันต์ หลวงพี่โอท่านอาจิน พร้อมด้วยญาติโยมก็ได้ทำพิธี
ญาติโยมต่างก็ใจจดใจจ่อจะได้ร่วมพิธีสำคัญนี้
ยกช่อฟ้าในพระพระโอสถในวันนั้น
ก็ได้ส่งน้ำหัวโปรยดอกไม้
นับว่าเป็นความสำเร็จอย่างยิ่ง ที่ท่านเจ้าวาดวัดท่าซุง ได้เมตตาอุปถัมภ์ ในการวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ ก็ได้รับความสำเร็จลุล่วงด้วยดีจนกระทั่งถึงวันที่จะได้ ตัดลูกนิมิต ผูกพัทธเสมากันต่อไป ตอนนี้ท่าน เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยได้เป็นประธานในการจุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพร้อมด้วย พระเถรานุเถระได้มาร่วมพิธีในวันนี้มีเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล ศรีสัชนาลัยเป็นต้นแล้วก็เจ้าคณะอำเภอสวรรคโลกเมื่อกี้นี้ท่านก็ได้มาช่วยงาน นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่จะบันทึกประวัติศาสตร์ ไว้ที่สำคัญยิ่งที่ว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็ได้มีโอกาสสร้าง วัดขึ้นวัดหนึ่ง ไว้ในขอบเขตพุทธศาสนา เราก็ได้ทำพิธีกรรม ผูกพัทธเสมาฝังลูกนิมิต ถึงว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญยิ่งคือวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ก็มีเจ้าภาพหลุมกลางคณะกองทุนต้นก็ได้ ที่เดิมก็คณะโยมชอ
เข้ามา
โยมเชิญเป็นเจ้าภาพ จองรูปหลุมกลางเอาไว้ นี่ท่านรอง ผู้กำกับปราสาท พร้อมด้วยคณะได้มาเป็นตัวแทนจากกองทุนด้วย ถือว่าเป็นวันแห่งความสำเร็จ ที่มาถึงวันนี้ นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงบัดนี้นับเวลาเจ็ดปีเราก็ได้สร้างวัดขึ้นมาญาติโยมทั้งหลายก็ได้รวบรวม
ที่เจ้าภาพทั้งแปดทิศที่อยู่รอบพระอุโบสถ
พุทธรูปรูปพระอะไรทุกอย่าง
และเจ้าภาพที่อยู่หลุมกลางได้ช่วยกันตัดหวายลูกนิมิต
เราก็ได้ร่วมสร้างวัดวัดหนึ่ง
โดยมี
ได้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
คณะพระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาเป็นสิริมงคลพร้อมด้วย
ที่เราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันเองสร้างวัดพระร่วง หรือวัดสิริเขตคีรีซึ่งสมเด็จพระเทพได้พระราชทานอานามเป็นมงคลนี้ นี่ด้วยอานุภาพในการทอดกฐินสามปีซ้อน ตั้งปีพศสี่สาม สี่สี่ สี่ห้า ญาติโยมทั้งหลายได้รวมตัวกันทั่วประเทศ
นี่ก็มีคณะโยมอุไรจากชัยภูมิ
ตั้งเป็นเจ้าภาพทอดกัน จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี
หลายคณะ
พระสงฆ์ทั้งหลายที่อยู่ต่างวัด ท่านก็มาช่วยกันเป็นอย่างดี ทำให้งานนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ตะวันตกเฉียงใต้คณะอุวารีคุณแดง
ในการ สร้างพระจุฬามณีครั้งนี้นี่ก็
นี่เราก็มาที่พระบาทเกิดแก้ว
เราก็ได้พบรอยพระบาทเกือกแก้ว
บ่อน้ำทิพย์ อันศักดิ์สิทธิ์
ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้พระจุฬามณีด้วย
แล้วก็ได้ยินเสียงเพลงบรรเลงไทยเดิม
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี่เรานอกจากได้ทำพิธี ยกฉัตรพระเจดีย์พระจุฬามณีแล้วเราก็ทำพิธีบวงสรวงทั้งแปดทิศด้วย
ใบสีที่เก้าชั้น ห้า
ในงานนี้เจ้าอาวาสท่านก็ได้มา เป็นประธานทุกปี ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ยอด ฉัตรพระเจดีย์ด้วย หลังจากนั้นท่านก็ได้มาทำพิธีเจิมแผ่นศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถ แต่เราจะย้อนกลับไปในอดีต เราเริ่มสร้างพระอุโบสถเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ไปวางศิลาฤกษ์
เพียงระยะแค่ สี่ห้า ปีนั้นเราก็สามารถฝังลูกนิมิตได้สำเร็จ เสร็จสิ้นด้วยดี ต่อจากนั้นเราก็ได้ทำพิธีอัญเชิญ
ตอนนี้ก็พญาหงส์พญานาคยอดฉัตรมณีก็เตรียมพร้อมแล้วญาติโยมก็เข้ามาตรวจสอบได้
ยอดฉัตรพระจุฬามณีขึ้นประดิษฐาน พญาหงส์ทองได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
พญาหงส์ก็ได้ โบยบินเหิน
ท่ามกลางสายตาของพวกเราทุกคน
ด้วยพญานาคทั้งสอง
ที่ตั้งจิตอธิษฐาน หวังที่จะบูชา พระบรมสารีริกธาตุบนพระจุฬามณีนี้ พร้อมด้วยพญานาค ทั้งสองด้าน ขึ้นสู่เป้าหมายคือยอดพระจุฬามณี ที่ได้ร่วมสร้างกันไว้เป็นอนุสรณ์ ที่ได้ร่วมสมัย ที่ท่านได้ เป็นพระร่วงโรจนฤทธิ์ เราสร้างไว้เป็นที่ระลึก คิดว่าพวกเราทั้งหลายคงจะได้นำพา ขึ้นสู่ความสำเร็จสุดยอดแห่งโลกุตตรธรรม เหมือนกับพญาหงส์ทองและพญานาคราชที่พุ่งทะยานขึ้น สู่ยอด พระจุฬามณีฉะนั้น แต่ถ้าเราย้อนไปในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในเริ่มสร้างพระจุฬามณีนั้น เราก็ได้บรรจุสกสิ่งของสำคัญที่เห็นนี้ โดยการหลวงพี่โอได้เป็นประธานในการทำพิธีบวงสรวงในคราวครั้งนั้น เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วผ่านมา ในสมัยนั้นเรายังไม่มีอาคารสถานที่ เราต้องมานอน อยู่บนฟาง ข้าวอยู่ในศาลามุงหญ้าแฝกที่เห็นนี้ เรายังไม่มีตึกรามอาคารแต่อย่างใดห้องส้วมก็ต้องทำชั่วคราว เราก็ได้เริ่มนับหนึ่งกันที่วัดพระร่วงหรือวัดสิริเขตคีรีแห่งนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้เป็นประธานในการทำพิธีบวงสรวงทุกครั้ง ที่ได้นำมาซึ่งความสำเร็จ ทุกครั้ง ถ้าเราจะย้อนนึกถึงความหลัง ที่เรานั่งอยู่นี้ ก็เป็นเนินดินสีแดงลูกลัง ภายในก็มุงหญ้าแฝกที่เรียกว่าศาลาเจ็ดวัน แต่บัดนี้ เราไม่มีแล้วสถานที่เหล่านี้ พวกเราได้มาสร้างความเจริญ ได้สร้างความผาสุก
ตอนนี้อาตมาก็ถวายปัจจัย
ให้เกิดขึ้นดินแดน แห่งอดีต
แด่พระสงฆ์หลังจากเจริญพระพุทธมนต์แล้วก่อนที่จะได้บรรจุ
ที่เรียกว่าอาณาจักรศรี สัชนาลัยแห่งนี้ ในคราวนั้น เราได้ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ในสถานที่ พ่อและแม่ของเราเคยสร้างความรุ่งเรืองไว้ในอาณาจักรนี้ เราได้มาทำ มาน้อมรำลึกถึงพระคุณของท่าน เราได้ถอดสิ่งที่เรารักเราหวง เราบูชาเป็นเครื่องประดับกายไว้บูชา กันมากมาย เพื่อที่จะได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นของที่ประเสริฐสุดแห่งนี้ ฉะนั้นของสิ่งของที่เราจะบูชา ภายใต้พระจุฬามณีนั้น มีค่า แล้วก็มีคุณอันสูงยิ่ง ที่เราได้กระทำในคราวครั้งนั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ตรงกับวันลอยกระทง ทุกคนก็ไม่ลืมภาพแห่งความทรงจำนี้ เราได้มาบูชาได้สักการะ ถึงแม้เราจะ แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทาง เราไม่ได้มาร่วมงานกันอีก เราได้ไปตามวิสัย ของปุถุชนทั้งหลาย แต่ความดี ความปรารถนาที่จะบูชาพระรัตนตรัย เราก็ยังมีดวงจิตดวงใจเช่นเดียวกันเหมือนกัน ไม่แตกต่างเลย แต่เราก็แตกต่างกันด้านความคิด การกระทำ ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นธรรมดาของคนในโลกนี้ หลังจากนั้นเราก็อัญเชิญไปบูชา นี่เราก็เดินไปที่ กำลังเดินไปที่เนินพระจุฬามณีจากศาลาเจ็ดวัน มีญาติโยมทั้งหลายร่วมขบวนกันมากมาย ต่างก็เจริญพระพุทธมนต์ไปด้วย ขบวนแห่นี่ก็ต้องเบียดเสียดกันไป ที่เราได้อัญเชิญ พร้อมด้วยแผ่นดวงชะตาของบ้านเมือง
โอ้โหฝุ่นตลบเลย
แผ่นศิลาฤกษ์ในพระจุฬามณีด้วย
ตอนนี้ก็โต๊ะหมู่นะที่คณะของลูกสัมภเกสีถวาย ก็ เพดานไว้แล้ว เพราะว่าเวลาทำพิธีจะได้สะดวกนี่ก็อิฐเงินอิฐทอง ก้นหลุมที่จะวางศิลาฤกษ์
ที่ภายในพระจุฬามณีเราก็ได้วางแผ่นศิลาฤกษ์
นี่ก็ถือว่าเป็นอุดมมงคลแล้วที่มาถึงที่พวกเราจะได้ตอกไม้เป็นดวงชะตาที่ รัชกาลที่หนึ่ง ท่านตั้งกรุงเทพเป็นเมืองหลวงเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นี่โกโก้มาช่วยกันยกด้วย มาจากภูเก็ตหลายคนนี่ก็เป็นแผ่นศิลาจารึก นี่หลังจากบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์ศิลาหยกแล้วก็ พร้อมด้วยบาททั้งสี่ทิศที่บรรจุดวงชะตา แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีทรัพย์สินสิ่งของมีค่าที่มาประดับเพิ่มเติมนะมีแต่บรรจุอยู่ในพระเจดีย์ องค์เล็กที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ เราก็โปรยข้าวตอกดอกไม้ นี่ญาติโยมที่รออยู่ที่มองดูอยู่ที่ ข้างบนนี้ก็ เริ่มส่งของ เริ่มถอดแก้วถอดถอดแหวนถอดสร้อยถอดกำไล
ครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวสักอีกสักครู่ญาติโยมจะเห็นว่าญาติโยมมีความศรัทธาเกิดขึ้นณปัจจุบันนั้น ได้ถอด สร้อยแหวน ในด้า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 นข้างก็เปิดถอดออกมาอีกด้านหนึ่งตรงข้ามมองเห็นก็เอาบ้างต่างคนต่างถอดกันมาคนละคนละด้านที่นั่งอยู่สี่ด้าน ใหญ่ถอดกันทั้งด้านสี่ด้านเลยอาตมาก็ต้องเดิน เดินรับ สิ่งของมีค่าที่ญาติโยมได้ถอด เลยอาตมาเริ่ม เอาเอามาคล้องไว้แล้วเนี่ย นี่แหละเหตุการณ์พลิกผันกันมาเนี่ย เอามาให้ แล้วคณะของคุณสวิทย์ นี่ก็มาบรรจุไว้แล้วก็ญาติโยมนำมาด้วย นี่ภายนอกบริเวณนี้ก็ญาติโยม อยู่ที่ใกล้ๆพระจุฬามณี หลังจากได้เจริญพระพุทธมนต์ชยันโตแล้ว ก็เรามา ท่องคาถาเงินล้านพร้อมกับญาติโยมไปด้วย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เราวางศิลาฤกษ์สร้างพระจุฬามณีเสร็จภายในสองปี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เราก็ได้มาสร้าง วางศิลาฤกษ์สร้างพระอุโบสถ โดยท่านพระครูปลัดอนันต์พัทยาโนเจ้าวาดวัดท่าซุงเป็นองค์ประธาน โดยจารึกไว้ว่าวัดนี้คือวัด พระร่วงพดุงธรรม ในนามศิษย์พระราชพรหมยาน ได้มาร่วมสร้างกันไว้เมื่อวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
จับพญานาคใหญ่นะ นี่เดี๋ยวหลวงพี่เจ้าว่าจะวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถกันนะโยมนะ อนุโมทนาเป็นความบุญใหญ่ วัดหนึ่งก็มีได้โบสถ์เดียวโยมสร้างศาลาร้อยศาลาสร้างได้แต่อุโบสถสร้างได้ครั้งเดียวนะโยมนะ เป็นบุญใหญ่มหาวิหาร น้องคายสู้ไม่ได้ครับ ตั้งใจตอนนี้กำลังจะวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถ
วางแผ่นเงินแผ่นทอง เดี๋ยวจะได้ วางปิดเงินปิดทองสำหรับป้ายที่ ในคำจารึกที่จะวางไว้นี่ญาติโยมบางท่านอาจจะไม่ทราบนะอยากจะทราบกันไหมอ่ะ ครับ โอ้เดี๋ยวจะได้อ่านให้ฟัง นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา <coughs> เพียงเวลาแค่ สามสี่ ปีนั้น เราก็ได้สร้างพระอุโบสถ ขึ้นมาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี อย่างที่ปรากฏแก่สายตาท่านทั้งหลายในเวลานี้ ประดับด้วยกระเบื้องโมเสสสีมุกสวยงามเด่นเป็นสง่าอยู่ท่ามกลางขุนเขาแห่งนี้ และคงจะอยู่คู่ตลอดไปกับพุทธศาสนา และคงอยู่กับ ชาติ ไทยตลอดไป จึงขออนุโมทนาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั่วประเทศในนามคณะศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าสูง โดยเฉพาะคณะของ เจ้าพ่อ เฮ่งเจียกฐินสี่ทิศ โดยคุณสมพงษ์สัจพจน์ แล้วก็คุณสุนทรีแล้วก็กับ คณะทั้งหมดที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามทุกท่าน ซึ่งได้ช่วยอุปถัมภ์ทอดกฐินเป็นเจ้าภาพหลักทุกปีตลอดมา ก็ขออนุภาพบุญกุศลทั้งทั้งหลายที่ได้เป็นเจ้าภาพทั้งสามปีแล้วก็ร่วม ทำบุญมา ทุกอย่าง ขอจงมีอานิสงส์ ให้เข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ที่เราได้บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งทั้งหลายจงอย่าได้แคล้วจากพระนิพพาน แล้วก็ขอให้มีความรุ่งเรืองด้วยรัศมี ด้วยวิมานอันสดใส เป็นแก้วงดงาม จงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร